ตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยลงพื้นที่มายังภาคใต้ของเราค่ะในส่วนของอำเภอนาทวีจังหวัดสงขลาใช่ในช่วงนี้ก็ยังอยู่ในช่วงของเจ็ดวันอันตรายในการรณรงค์ป้องกันอุบัติเหตุเนี่ยท่านก็ได้ลงมาดูในส่วนของจุดตรวจเยี่ยมนะคะตรวจจุดตรวจอำเภอนาทวีค่ะซึ่งในพื้นที่ของจังหวัดสงขลาเนี่ยในส่วนของอุบัติเหตุนะคะเกิดขึ้นสะสมเนี่ยรวมสามสิบสามครั้งแล้วแล้วก็สาเหตุหลักเนี่ยมาจากการตัดหน้ากระชั้นชิดค่ะ
ใช่ จังหวัดสงขลา
ที่บริเวณหน้าอำเภอนาทวีจังหวัดสงขลานายนิพนธ์บุญญามณีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยและภาคส่วนที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมศูนย์ปฏิบัติการร่วมป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลสงกรานต์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จากนั้นค่ะได้ตรวจเยี่ยมจุดบริการเช็คสภาพรถโดยวิทยาลัยการอาชีพนาทวีเปิดบริการเช็คสภาพรถจักรยานยนต์ให้ฟรีค่ะทางด้านของรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยได้กำชับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและเจ้าหน้าที่ให้ป้องกันคอยแจ้งเตือนและปราบปรามผู้ที่พฤติกรรมเสี่ยงการเกิดอุบัติเหตุและก็กล่าวขอบคุณเจ้าหน้าที่ที่เสียสละเวลามาปฏิบัติหน้าที่ดูแลความปลอดภัยให้กับพี่น้องประชาชนค่ะ
ค่ะ ขณะที่การรณรงค์ป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลสงกรานต์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จังหวัดสงขลาค่ะ ก็พบการเกิดอุบัติเหตุสะสมรวม สามสิบสาม ครั้ง สาเหตุหลักค่ะ เกิดจากการตัดหน้ากระชั้นชิดโดยสถิติการเกิดอุบัติเหตุทางถนนในวันที่ สิบห้า เมษายนที่ผ่านมา เกิดอุบัติเหตุ ห้า ครั้ง สถิติสะสม ห้า วันค่ะ รวม สามสิบสาม ครั้ง โดยอุบัติเหตุส่วนใหญ่ก็เกิดจากการตัดหน้ากระชั้นชิดร้อยละ หกสิบขับรถเร็วเกินกำหนดร้อยละ ยี่สิบเก้า ค่ะ และดื่มแล้วขับร้อยละ ยี่สิบ ขณะที่พฤติกรรมเสี่ยงที่ทำให้บาดเจ็บแล้วก็เสียชีวิต ได้แก่ไม่สวมหมวกนิรภัย ดื่มแล้วขับแล้วก็ตัดหน้ากระชั้นชิด ส่วนอำเภอค่ะที่พบว่าการเกิดอุบัติเหตุสูงที่สุดก็ได้แก่นะคะ อำเภอสิงหนครนั่นเองค่ะ